พี่เคยคิดด้วยนะว่าแบบจะซื้อ m-51 ทองอะที่เป็นแพ็คอะ <laughs> เคยคิดจะซื้ออยู่ช่วงหนึ่งที่แบบอยากจะปั่นอะอยากปั่นเร็วๆอะแต่ดีตอนนั้นหักห้ามใจตัวเองไว้ได้ อืม m-51 ทองอะมันเป็นแพ็คป่ะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ของอิสราเอล เกือบซื้อแล้วเกือบแล้วแบบเกือบแบบแล้วอะเกือบซื้อแล้วอะแต่หักห้ามใจไว้ทัน ก็บอกอยู่ว่าเกือบ เชื่อปืนมันโยกจัด มันมันมันก็เหมือนกับตัวสายวิจัยแหละมันก็แค่เป็น premium vehicle แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย ใครที่มาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สตรีมทุกวันนะบอกก่อน ใครมีอะไรสงสัยถามได้นะก็จะตอบเท่าที่รู้ ติดตามไว้ได้เปิดแจ้งเตือนไลน์ไว้ด้วยครับสตรีมทุกวันสามทุ่มสองทุ่มครึ่ง นั่นแหละมันก็แล้วแต่คนแหละแบบมันต้องแล้วแต่คนละวะเนาะใช่ไหมแล้วซื้อไม่ซื้อ แต่ถ้ามองในมุมพี่ก็น่ะประมาณนั้นแหละมันก็เหมือนเดิมอะก็แค่เป็น premium vehicle แล้วเปอร์เซ็นต์การ research ของมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มันไม่ได้เพิ่มจนเวอร์เหมือนแบบรถท็อป get ป่ะ อืมวิจัยได้ถึง rank ห้า มันน่าแบบซื้อแบบท็อปไปเลยดีกว่าอย่างนั้น ท็อปไปเลยแล้วก็เล่นคันเดียวยาวๆไปเลยอย่างเงี้ยนะทำรอบ ครับผมมันมันมันเห็นพอดี คือตรงเนี้ยมันเป็นแบบเพื่อนมันมาทิ้งไว้นานแล้วไงเลยเห็นด้วยครับ เนี่ยพอทักตาดีปุ๊บแม่งหายไปเลยแม่งหายไปไหนวะ <laughs> เอานี่เห็นควันเห็นควันรถมันเลยเห็นนะ อ่ะบ่นมาที่เราฟังอยู่ มันเล็งจากความเคยชินด้วยครับผม เดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยๆเรารู้ว่าปืนมันย้อยแค่ไหนเดี๋ยวก็ได้เองครับ คือมันมันก็ไม่ได้ชินปืนด้วยแหละมันก็แบบ ยิงนานๆเล่นไปนานๆแล้วมันจะรู้เองว่าระยะนี้มันประมาณไหนอะอย่างเมื่อกี้ตอนเล็งมันก็แบบความรู้สึกอะมันแบบเล่นแบบความรู้สึกเฉยๆแต่ถ้าแบบเอ้ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็กด range finder ได้นะเนี่ยกด range finder ได้แต่มันจะใช้เวลาหน่อยนะ มันกด range finder ได้เห็นปะ ระยะเจ็ดร้อยห้าสิบอะไรอย่างนั้น แล้วก็ตั้งปืนเจ็ดร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยเห็นปะ เล่นอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ ถ้ายังแบบความรู้สึกตัวเองยังไม่ได้นะยังไม่ชินอย่างนั้นนะนะ แต่ว่า range finder มันก็จะค่อนข้าง range finder ช้าเพราะว่ามันไม่มี laser range finder อืม ก็คือบ่นเรื่องเดิมไอเราก็เลยว่าจะบ่นเรื่องเครื่องบินที่เล่นตาที่แล้วโอเคเรื่องนี้ โถเอ้ย โอเคน้องสบายใจพี่ก็พี่ก็สบายใจนะ อืมแต่อย่างนั้นเราก็จำระยะตรงนั้นได้แล้วไงว่าระยะนั้นมันคือเท่าไหร่เท่าไหร่ อย่างเงี้ยน่าจะไม่เกินสี่ร้อยน่าจะสามร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ต้องเพิ่มเป็นสี่ร้อยอืมน่าจะสี่ร้อยเห็นปะแม้ผมยังกะผิดเลยเห็นปะ <laughs> จะทำตึงยังกะกะจะทำโชว์ตึงซะหน่อย ไอ้เหี้ยแค่นี้ยังกะผิดอ่ะ <laughs> เห็นไหม มันยิงด้วยความเคยชินจริงๆเมื่อกี้ลองคิดดูว่าระยะเท่าไหร่พอคิดแล้วเป็นไงเห็นไหมก็ยิงพลาดมาเลยบางครั้งได้แบบว่ามือ ไอ้เรื่องอย่างนี้มันแบบ มันแค่ขึ้นฮิตเฉยๆครับมันโดนสะเก็ดระเบิดเฉยๆนี่ตอนยิงผมยิงโดนตรงนี้นี่ตรงหลุมมันพอดีเลย มันหลุมระเบิดตรงนี้ ใครยิงด้านหลังกูวะ ไม่หรอกมั้ง ได้ครับขึ้น hit spot เฉยๆ แต่ก็ได้ขึ้นแค่ฮิตมันก็ไม่ได้ assist อะเนาะมันก็ต้องยิงให้โดนรถจังๆสักนัดหนึ่ง เพื่อที่จะได้ assist รถเราไม่ได้หนาด้วยเนาะ m-51 รถบางมากก็รถเชอร์แมนนะนะแล้วแต่ว่า body เชอร์แมนแต่มาอยู่ rate หกนี่คือก้อนเนยอ่ะอืม ก้อนเนยขับได้ เมื่อกี้เห็นปืนแถวๆนี้ อยู่ไหน แกอยู่ไหน เนี่ยได้ยินเสียงปืนอีกแล้ว ที่ไหนวะ อ๋อ อยู่แถวๆนั้น น่าจะใช่นะค่อนข้างมั่นใจ จำได้ที่น้องยิงไม่เข้า <laughs> นี่ไงเจอแล้วเออเออไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ อ๋อนี่เจอแล้ว งั้นพี่ตีไปเจ็ดร้อยไป อ่าเจ็ดร้อยต่ำไปต้องแปดร้อย เพราะว่าพี่ยิงเล็งกลางคันแล้วกระสุนมันตกแท็ก อืม เอ่อ ต้อง ตู้มโดนกระสุนพอดี เนี่ยกล้องไบโนคูล่าพยายามใช้ให้เป็นประโยชน์เพราะว่ากล้องมันจะมองหลังเนินได้ มองไปก่อนแล้วค่อยโผล่ไปยิงอย่างนั้นอ่ะ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็วิ่งมาให้เรายิงเองอ่ะ <laughs> ถ้าเจอคนชอบดันนะนะ เห็นปะอุ้ยอันนี้ลั่น อันนี้คือปืนลั่น อุ้ย น่าจะรอปืนโหลดเสร็จก่อนแล้วค่อยโผล่ เนี่ย แต่พออันนี้เสร็จใช่ป่ะ เห็นไหม มันจะเกิดได้ ถ้าเราเอาของเลยไปอ่ะ มันจะมี loadout อยู่ แต่ในพี่ยังไม่ได้ปลดล็อกหรือ research อะไรเลย มันก็เลยไม่มี ก็จะเกิดแค่สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยแต้ม spawn point มีพันสามเห็นป่ะ ก็จะเกิดได้ อะไรประมาณเนี้ย เล่น เปิดหนึ่ง หนึ่ง เอ อ่ะ ตัว เก้าจุดศูนย์ อะนะ อ่า ได้อยู่ ได้ได้ได้ คือบางครั้งเรายิงไม่ตายใช่ป่ะ เราก็แบบหารถศัตรูอ่ะ แล้วก็แค่ยิงพัง track มันให้มันดำอ่ะ ให้ track รถมันดำอ่ะ อย่างน้อยแล้วได้ assist เว้ย สมมติถ้าเราไม่มีระเบิดไม่เลยเลยนะ ยิง track มันให้มันดำก็พอแต่จะยิง track ให้ดำมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> เดี๋ยวไม่กรณีก็ยิงรถบางๆอ่ะเนาะ เข้าอยู่เนาะใช่เหรอ แล้วพี่ซูก้า อันนี้พี่ไม่รู้เลย มันยิงอะไรของมันวะ อ๋อ ใช่เหรอ ซูก้า อาจจะใช่ก็ได้นะ ต่อไปก็หนึ่ง เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง คันเดียวมันจะรุ่งเปล่าวะ